สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีทำ ไม่ใช่พามาดู อยากกินครับ ช่างเล็กอยากกินก็เลยถ่ายคลิปไว้ วิธีทำ ข้าวเหนียวมะม่วงใบเตยครับ นี่ครับ อันนี้ข้าวเหนียว เราแช่น้ำไว้ แล้วก็จะ ตามไปด้วยแช่น้ำใบเตยนี่ครับ เอาน้ำใบเตยไปแช่ข้าวเหนียว แล้วเราก็จะนึ่ง นี่ใบเตยไปเก็บมาครับ สดๆร้อนๆเลยครับท่านผู้ชม นี่ ต้นมะเริ่มเห่มเลยครับ เดี๋ยว ก็จะหั่นสั้นๆเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็อาจจะใส่เครื่องปั่นก็ได้ อาจจะใส่ครกตำเอาก็ได้ครับ แต่วันนี้ช่างเล็ก ไม่สันทัดเครื่องปั่นครับ ใช้งานไม่ค่อยเป็น เดี๋ยวจะตำเอาครับ ตำแล้วบีบเอาน้ำมัน มาแช่ข้าวเหนียวไว้นึ่ง เดี๋ยวตอนนี้เตรียมมีดมาหั่นแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนการหั่นและการตำนั้น ตามลำดับต่อไปครับ มาครับมาดูกัน ตรงนี้มัน เป็นโคนมัน เล็กจะไม่เอานะครับช่างเล็กจะเอาแต่เฉพาะช่วงที่เป็นใบ นี่ครับ นี่นะครับก็จะหั่นแบบนี้จนหมดกองเลยนะครับเป็นหมดใบเลย นี่ครับท่านผู้ชมได้น้ำใบเตยมาแช่ข้าวแล้ว แช่ไว้ สักพัก แต่ช่างเล็กขอเรียกไว้นานๆหน่อยครับ ขอเรียกเวลาใช้นานๆหน่อย เวลาที่เราแช่นานๆ แล้วก็ทำการนึ่ง นี่เลยแช่ไว้เลย แบบนี้เลยครับ แล้วมาดูกันตอนเรานึ่งสุกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็นึ่งข้าวเหนียวที่เราแช่ ใบเตยไว้ครับ เรียบร้อยแล้วเป็นข้าวสารอยู่เพิ่งตั้งติดแก๊ส แล้วมาดูต่อไปว่า มันออกมาสีสันสวยงามน่าทานเพียงใดครับ นี่ครับข้าวมะม่วงเรา ที่เราจะมาทำข้าวเหนียวมะม่วงกันวันนี้5 ลูก แต่ที่จริงมีเยอะกว่านี้นะครับแต่5 ลูกเราก็กินได้หมดแล้ว นี่ข้าวเหนียวที่เรานึ่งเสร็จแล้วที่ใส่ใบเตย ดูดิร้อนจี๋เลยครับทุกผู้ชม ไอขึ้นมาร้อนๆเลย ชิมด่วน ร้อนร้อน หอมใบเตยครับท่านผู้ชมหอมมาก ต่อไป ชมขั้นตอนต่อไปครับ ร้อนร้อนหอมหอมร้อนร้อน แล้วก็เทลงไปครับ เทกะทิลงไปในกระทะ
หวานน้อย
ติดตามด้วยน้ำตาลทรายครับ
ช่างเล็กชอบหวาน
หวานหวานครับ ถ้ามีน้ำตาลปี๊บก็จะดีครับ เพราะว่ามันจะหอมมากๆเลยครับ แต่เราเป็นน้ำตาลทรายก็โอเคครับท่านผู้ชม แต่ถ้าถามช่างเล็กเองก็คงชอบกินน้ำตาลปี๊บครับ มันจะหอมมากครับ มันจะเป็นอีกรสชาติหนึ่ง ที่ น่าสะพรึง น่าอร่อย น่ากินมากๆเลยครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ช่างเล็กนั้นจะทำกับข้าวที่จะทำอะไรก็ใช้น้ำตาลปี๊บครับ
เกลือหมดแล้วอ่ะ ใส่เกลือหน่อย
อันนี้เราติดแก๊สเบาๆนะครับท่านผู้ชม อย่าติดแรงนะครับอย่าใช้ไฟแรง ใส่เกลือนิดหน่อยครับ
หวานมันเค็ม
แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆครับ อย่าหยุดเคี่ยวนะครับ เดี๋ยวมันจะแห้งติดกระทะมันจะไหม้ อ๋อครับ ดูต่อไปครับท่านผู้ชม นี่กำลังสีกำลังจะเปลี่ยนแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ร้อนได้ที่เราปิดแก๊สแล้ว นี่แล้วก็ข้าวเหนียวเตรียมในหม้อแล้ว ใส่ลงไปเลยครับท่านผู้ชม ราดลงไปเลยครับ น่ากินมากเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมล่ะ ถ้ามัน ข้าวเหนียวน้อยเกินไปน้ำเยอะเราก็เติมข้าวเหนียวได้ครับ น่ากินมากครับท่านผู้ชม ยั่วยวนน้ำลายข้ายิ่งนักเอ้ย
จะเอาแข็งหรือจะเอานิ่ม
เอาใส่อีกหน่อย เอาข้าวเหนียวใส่อีกหน่อย ข้าวเหนียวนี้เราหมักน้ำใบเตยนะครับท่านผู้ชม อร่อยมากครับ หอมครับ
หลายไปบ่
เอาหมดแล้วแหละ หมดแล้วแหละ มา นั่นแหละ กินให้ฉ่ำไปเลยครับท่านผู้ชม สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวช่างเล็กจะ วางกล้องก่อนครับท่านผู้ชมต้องปอกมะม่วงก่อนสัก2ลูก แล้วก็เราจะมาชิมกันครับว่ามัน รสชาติมันจะอร่อยเพียงใดครับ สมกับที่เรา อยากกินมากๆไหมครับท่านผู้ชม น่ากินมากเลยครับ ต่อไปนี่คือลูกที่2ครับท่านผู้ชม มะม่วงนี้ไม่ได้ซื้อนะครับเก็บมาจากบ้านในสวนหลังบ้าน มาจากบ้านที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดกันตอนช่วงสงกรานต์นะครับ แค่ปอกมะม่วงแค่นี้ก็ กลิ่นหอมรันจวนใจแล้วกันครับท่านผู้ชมมะม่วงน้ำดอกไม้ หอมมากครับ หั่นตรงนี้ หั่นตรงนี้ แล้วก็ตรงกลาง แล้วก็ปาดเข้าไป ก็จะร่วงลงไปเป็นชิ้นเป็นชิ้น ตรงนี้ตรงนี้ แต่ส่วนมากเขาจะปอกทั้งเปลือกนะท่านผู้ชม ปอกทั้งเปลือกแล้วก็ไปตัดเป็นลูกเต๋ากินกัน แต่วันนี้ช่างเล็กทำกินเองเราไม่ต้องไปทำเลียนแบบเขาครับ ทำแบบนี้นะครับอย่างที่เราอยากกินนะครับนี่ครับ เม็ดนี้เอาไว้แทะได้ครับไม่ต้องทิ้ง นี่ครับ ม่วง2ลูกสีสันไม่เหมือนกันครับอันตัวนี้ยังไม่ฉ่ำเท่าไหร่ นี่เห็นไหมท่านผู้ชม นี่ น่ากินมากเลย นี่ครับเสร็จแล้วข้าวเหนียวมะม่วงของเรา น่ากินไหมครับ น่าอร่อยมากๆเลยเดี๋ยวช่างเล็กจะลองชิมดูนะครับ เอาตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่าตัวใบหูนี่ครับตรงใบหู มะม่วงหน่อย อร่อยมากครับ มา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 เด้อพี่น้องมาทุกอย่าง ลงตัวหมดแล้ว รอกินอย่างเดียวครับ เชิญ พี่น้องอยู่ทางต่างประเทศครับ ทุกท่านทุกคน ทุกมอนทุกบอล ข้าวเหนียวมะม่วงสูตรฝีมือช่างเล็กครับ น่ากินมากๆเลยครับท่านผู้ชม นี่ให้ดูเต็มจานเลย มีตาปากจมูกด้วยครับ อันนี้ ทำไปอย่างนี้เด็กๆเห็นแล้วเขาจะแย่งกันกินนะครับเขาจะชอบมากๆเลยครับหน้าตาแบบนี้ครับ ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามครับสำหรับเพื่อนใหม่และเพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมแล้ว ช่างเล็กอาจจะไปชมช้าหน่อยนะครับเพราะว่าติดภารกิจหลายอย่างครับแต่ว่ารับรองแน่นอนไปทั่วทุกถึงทุกบ้านครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ จูงกะสวัสดีอีกทีครับสวัสดีมีเงินใช้ทุกคนครับสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ
เอา เอา
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก เยี่ยมเยี่ยม